สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ โดยวันนี้ครับผมจะมาอธิบายเรื่องของระบบการแบนการ์ดกันเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาได้ปล่อย ban list ชุดแรกกันออกไปแล้ว ที่เราต้องใช้กันในสัปดาห์นี้นะครับ โดยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาหลักของวิดีโอนี้ยังไงผมก็ต้องขอแนะนำร้าน ACK Game Topup Center นะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเติมไวไม่เกิน 15 นาทีนะ ซึ่งตอนนี้ครับเขามีแพ็คโปรโมชั่นของเกม Harry Potter ด้วยที่ลดราคาทุกแพ็คสูงสุดถึง 40% เลย ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับ ก็คือการ์ด2ใบแรกที่โดนแบนในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับใบแรก Norwegian Ridgeback Egg นะครับกับ Locomotor อาหารหินเนาะ โดยผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการ์ด2ใบนี้ถึงโดนแบนเนาะ อีกใบหนึ่งทำ damage แรงมาก อีกใบหนึ่งก็ถึกมากๆเหมือนกัน ซึ่งคะแนนโหวตเนี่ยแทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะ2อันดับแรกเลยที่ว่าคนอยากแบนกันมากที่สุด มาแต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายถึงระบบการแบนการ์ดในเกมนี้กันนะครับ ซึ่งระบบการแบนการ์ดในเกมนี้ครับ เขาจะใช้ในการเป็นการโหวตเนาะ โหวตเลือกแบนการ์ดกัน ก็คือคนที่จะสามารถมีสิทธิ์ในการโหวตแบนการ์ดได้ครับจำเป็นจะต้องมี rank ที่ถึงแพลตินัมหรือสูงกว่าแพลตินัมนะครับ เราถึงจะมีคะแนนในการโหวตเนาะ โดยเขาจะให้มาทั้งหมด2คะแนน เราสามารถเอาคะแนน2คะแนนนั้นอะลงไปที่การ์ดใบเดียวได้เลย หรือว่าจะเฉลี่ยไปให้การ์ดใบอื่น2ใบก็ได้นะครับ โดย ban list นะครับ1 ban list เขาจะมีผลในการใช้ทั้งหมด1สัปดาห์เนาะ ก็คืออย่างสัปดาห์แรกนี้นะครับ เขาจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่10เดือน7เนาะ จนถึงวันที่17เดือน7เลย ก็คือประมาณ1สัปดาห์พอดี โดยเขาจะเริ่มเปิดให้โหวตกันนะครับ วันเสาร์ แล้วก็ปิดโหวตในวันจันทร์เนาะ แล้วก็ประกาศใช้ ban list เลย แล้วก็มีระยะเวลา1สัปดาห์นะครับ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยน ban list กันไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดคะแนนโหวตมันเปลี่ยนไปเนาะ โดยถ้าเกิดสมมุติคะแนนโหวตของการ์ดใบไหนนะครับ2ใบแรกนะ ที่สูงที่สุดเขาจะแบนการ์ดใบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซโล่กับดูโออ่ะเขาจะแยกกันโหวตเนาะ แต่ถ้าเกิด ban list อะครับ มันก็สามารถเหมือนกันได้ ถ้าเกิดมันเก่งทั้ง2โหมดเลยนะ อย่างในตอนนี้ครับ สัปดาห์แรกนี้เลยก็คือ ไม่แตกต่างเลยครับ ban list ก็จะมีเจ้าไข่มังกรกับโกเลม2ตัวนี้เลย ก็คือแบบทั้งโซโล่ทั้งดูโอนี่เรียกได้ว่าเกลียด2ใบนี้เลยครับ แล้วก็โหวตคะแนนเนี่ยสูงที่สุด2ใบนี้เลยเนาะครับ โดยหลักๆนะครับ การใช้ ban list ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปย่อๆอีกทีนะครับ ก็จะเป็นถ้าเกิด วันเสาร์เราเริ่มโหวตกันปุ๊บ วันจันทร์เขาจะปิดโหวตแล้วก็ประกาศใช้ทันที พอ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงวันจันทร์หน้านะครับ เนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เปลี่ยน ban list กันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆนะครับ มี rank ที่สูงกว่า 8,100 ขึ้นไปนะครับ จะไม่มีผลกับการใช้ ban list นี้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติ จับห้องแล้วเจอ คนที่ใช้การ์ดที่โดนแบนนะครับ จะทำการได้ คะแนนแต้ม rank ที่เยอะขึ้นนะ ซึ่งก็คือถ้าเกิดใครไม่อยากให้ ban list มีผลกับเราอะครับไต่ไปให้ถึง 8,100 เลยนะ แล้วเราจะเล่นได้ทุกใบเลยแบบสบายๆ จนกว่าเขาจะ re season เนาะ โดยหลักๆระบบการแบนการ์ดก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยหรือผมยังอธิบายไม่เคลียร์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ ยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ